ก่อนจะไปชมคลิปนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปได้วยนะครับนี่นะครับความเร็วความแรงก็สวิงไปสวิงมานะครับ โดยรวมนะผมผมคิดว่าไม่น่าเกลียนะครับตอนแรกก็40กว่าเมกเนาะก็ประมาณนี้ละกันนะผมโอเคเข้าสู่วิธีการใช้งานอินเทอร์เน็ตฟรีตัวนี้กันเลยครับโอเคผมก็จะให้เพื่อนๆนะผมไปให้ทั้งหมด2รหัสนะครับก็คือโปรหลักก็จะเป็น3 5หนะผมรหัสหลักนะครับก็จะเป็น3 5เหาะแล้วก็รหัสลับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น3 7นั่นเองนะผมตอนนี้เครื่องเอ๊ะสัมผัส สัมผัสไม่ได้ก็คือ35กับ37นั่นเองนะครับผมจะให้ไปทั้งหมด2รหัสเนาะ3537นะครับไปอธิบายเพิ่มเติมกันครับ3537มันคืออะไรเรามาดูพร้อมๆกันเลยครับผมนี่นะครับมันก็จะยาวหน่อยเนาะแต่เพื่อนๆค่อยๆฟังที่ผมอธิบายไปนะครับอาจจะดูยาวนิดนึ่เนะแต่เพื่อนๆไม่งงแน่นอน,นครับผมจะค่อยๆไล่ทีละสะเต็ปนะครับผมตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับเทคนิคการใช้เน็ตฟรีตัวนี้นะครับผมเรียกมันว่าเทคนิคเปลี่ยนปโปรบนรับเน็ตฟรีใช้ได้ไปเรื่อยๆในทุกๆวันเลยนะครับ่เพือ ให้เราสามารถเนี่ยเล่นเน็ตได้นะผมเพื่อใช้วนเน็ตรับเฟรเน็ตฟรีไปเรื่อยๆเนาะนี่นะครับ ก็จะมีอะโปรหลัก35านะผมแพ็กเกจต่างๆจะเยอะมากเลยนะครับแล้วก็โปรเปลี่ยนนะครับ37เนะผม35กับ37เเนาะ37เป็นโปรเปลี่ยนนะครับแพ็กเกจให้มาน้อยนะผมแต่เล่นได้ปกติเร็วแรงเหมือนกันเลยนะครับผมประมาณนี้เนาะก็สําหรับเนฟรีตัวนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยเนาะเพื่อนๆสามารถใช้งานได้ในเครือข่ายทร์โมเอสเท่านั้นนะครับส่วนค่ายอื่นๆนะผมไม่ต้องน้อยใจไปนะครับถ้ามีการอัปเดตใหม่ที่ค่ายที่แจ้งเข้ามาหรือผมรู้รหัสลับของค่ายอื่นนะครับผมก็จะมาทําคลิปแล้วก็สอนเพื่อนเอนได้เลยนะผมก็ตอน นี่นะครับลองศึกษาจากคลิปนี้ไปก่อนนะกันนะผมโอเคครับก็สําหรับข้อแนะนำนะครับในการใช้เน็ตฟรีตัวนี้เนาะเพื่อนๆต้องไม่มีเงินในซิมสักบาทน,นะผมเป็นซิมเติมเงินแล้วก็เพื่อนๆต้องใช้แบบซิมเปล่าๆนะมเป็นซิมที่แบบเปล่าๆอะอะเออคือไม่มีเงินไม่มีอะไระครับแล้วก็ ไม,มไ,นะไม่หมดอายุด้วยนะไม่หมดอายุด้วยนะมีวันใช้งานคงเหลือนะครับสำหรับรายเดือนนะผมเห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะ่ะสงสัยแล้วก็สอบถามเข้ามานะครับว่าเออถ้าเป็นรายเดือนเนี่ยสามารถาใช้แพ็กเกจนี้ได้ไหมคือมันก็คือผมไม่แนะนําอะไรอย่างนี้ดีกว่านะแนะนําเป็นซิมแบบระบบเติมเงินอะไรอย่างนี้จะจะแบบสะดวกกว่าในการใช้เดตฟรีตัวนี้นะครับโอเคเนาะ สำหรับรายเดือนก็่อลองลองดูก็ได้ครับแต่ผมแนะนําเป็นเติมเงินและการนะผมเติมเงินเนาะซิมระบบเติมเงินเนาะโอเคเข้าสู่ระบบแล้วก็วิธีการใช้งานกันเลยครับ <c oughs> นี่นะผมเงื่อนไขอย่างเดียวเลยครับก็คือเพื่อนๆเนีเ่ยสามารถกดรับเน็ตฟรีได้วันละครั้งนะผมอา้าวเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่อาอ้าวทำไมกดรับได้แค่วันละครั้งแล้วทําไมแล้วถ้าแบบเออเกิดโปรเน็ตมันหมดระหว่างวันหรือว่าอะไรเนี้ยเราจะทําไงผมเลยเกิดเทคนิคนี้ขึ้นมานะผมโอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นเทคนิคต่างๆนะครับผมขั้นตอนและเทคนิคต่างๆเพื่อให้เราสามารถเนะี่ยเล่นเน็ตฟรีรับเน็ตฟรีใช้ได้ไปเรื่อยๆไม่หมดระหว่างวันแน่นอนครับแค่ทําตามผมนะครับผมโอเคย้ำอีกครั้งว่าเปลี่ยนโปรโดได้แค่วันละครั้งนะครับถ้าอยากเปลี่ยนอีกก็ต้องรอให้มันรีเซ็ตทุกๆหลังเที่ยงคืนนะครับผมทุกๆหลังเที่ยงคืนเนาะโอเคนะครับผม มาเข้าสู่วิธีการสมัครเลยครับอย่างแรกนะผมดูตามข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6ตามผมเลยนะครับผมอย่างแรกโปรแรกที่เพื่อนๆต้องเริ่มสมัครนะครับในวันที่1นหรือวันเริ่มแรกนะวันที่เพื่อนๆเห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับเพื่อนๆกดอันนี้เลยครับดอกจัน9 3้าดอกจัน35สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับกดสมัครเวลาไหนก็ได้นะผมกดไปเลยครับกดไปเลยนะผมกดกกดให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เรากดเรียบร้อยเนะี่ยมันก็จะขึ้นข้อความโปรโมชั่นมาแบบนี้นะครับ อดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าเสี่ยมโทรออกมันก็จะขึ้นข้อความมาแบบนี้นะครับมันจะบอกว่าคุณได้ทําการเปลี่ยนโปรโมชั่นอะไรเงี้เรียบร้อยครับแล้วก็บอกนั่นนี่อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจมันครับไม่ต้องสนใจเนาะแล้วก็เลื่อนมาครับมันก็จะลวข้อความมาเลยนะัมมันก็จะให้แพ็กเกจ a c e b o o k ไม่อัน้นเรามานะครับเล่น Facebook ได้ไม่อั้นนะครับแพ็กเกจเรียนฟรีแพ็กเกจดู YouTube ได้ 2G กิกนะครับแพ็กเกจอ่าเรียนฟรีละกันนาะออันนี้ก็เรียนฟรีเนาะ นี่นะครับแล้วก็แพ็กเกจเล่นเกมนะผม Rv Free Fire Call of Duty Speed Rive นะผมไม่อั้นเลยนะครับก็เล่นได้ปกติเลยนะรเร็วแรงเหมือนกันนะผมแล้วก็แพ็กเกจเล่นเน็ตทั่วไปนะครับก็เซิร์ชเน็ตหรือว่าอะไรเงี้ยก็เล่นได้ทั่วไปเลยครับ 1GB กิกเนาะแล้วก็แพ็กเกจอ่าโซเชียลมีเดีย14แอปนะผมไม่ว่าจะเป็น Facebook, Line, IG, Twitter, Message, Instagram อะไรเงี้ยก็คือโซเชียลมีเดียทุกอย่างเลยครับ14แอปนะผมแล้วก็ได้ฟังเพลงผ่านจุกฟรีไม่อั้นด้วยนะผม แล้วก็แพ็กเกจฟรี w i f ฟนะครับฟรี free Wi-fi ไม่อั้นด้วยนะแพ็กเกจฟรี TikTok ไม่อั้นด้วยนะครับผมผมเลยให้ตัวนี้เป็นโปรหลักนะผมอันนี้สุดท้ายก็เป็นแพ็กเกจเรียนฟรีนะกันนะครับผมโอเคโปรแรกนะครับที่เขาให้เรามานะครับดอกจัน935าดอกจันสามสี่เหลี่ยมโทรออกครับเขาก็จะให้แบบนี้มาครับแต่ว่าสาเหตุที่เราต้องมีโปรเปลี่ยนนะครับจริงๆเราจะใช้ไอ้โปรตัวนี้หลายๆวันก็ได้นะครับจนกว่าเราจะหมดอะแต่ว่า ที่คือที่เราต้องมีโปรเปลี่ยนนะครับเพราะว่าแพ็กเกจดู YouTube เนี่ยเขาให้เขาให้เรามา2กิกเองใช่ไหมแล้วก็แพ็กเกจเน็ตทั่วไปเนี่ยก็ให้เรามาแค่กิกเดียวนะครับถ้าถามว่าเพื่อนๆเ,เ,เนี่ยเล่นแค่โซเชียลมีเดีย f a c e o o o ไลน์ไ g t w i t t t r หรือ TikTok อะไรเงี้ยหมดก็เล่นได้ทั้งหมดโอ้สาวันก็กดรหัสใหม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรงี้ได้ครับแต่สำหรับตัวผมนะครับผมก็ใช้เน็ตเยอะหน่อยนะครับดู YouTube 2กิไม่น่าจะพอแล้วก็ แพ็กเกจเน็ตหนึ่งกิกเนี่ยไม่น่าจะพอผมเลยต้องมีแบบอ่าโปรเปลี่ยนเข้ามาด้วยนะครับโอเคเนาะในวันแรกนะครับให้เราเกดอันนี้ไปแล้วก็เล่นเน็ตได้ตามปกติเลยครับในวันแรกเนาะเวลาไหนก็ได้นะครับพอเข้าสู่วันที่2เสร็จปั๊มนะครับให้เพื่อนเพื่อนกดโปรเปลี่ยนได้เลยครับโปรเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆผมแนะน,นํเนเนานนเ,นะเ,พเพื่อนๆว่ากดเวลาห้าทุ่มห้าสิบในวันที่สองนะครับโอเคเนาะเพื่อนๆไม่งงนะครับสมมุติว่าเมื่อวันอ่ะ วันแรกนี้แล้วกันนะสมมติวันที่1น่นะสมมติวันที่1น่นะพเพื่อนๆ่อกดดอกจัน935ดอกจัน35สี35่เหลี่ยมโทรออกเวลาไหนก็ได้เสร็จปั๊บใช่ไหมพอเข้าสู่วันที่2เสร็จปั๊บในเวลา5้าทุ่มห้เพื่อนเพื่อนก็กดดอกจัน935ดอกจัน37สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับเพื่อใช้เป็นโปรเปลี่ยนเนาะทำไมเราต้องสมัครเวลานี้นะครับก็เพราะว่าห้าทุ่มห้าสิบน่ะมันก็จะเข้าสู่วันที่3แล้วใช่ไหมพอเข้าสู่วันที่3เสร็จปั๊บเนี่ยอีก อีก10นาทีก็เข้าสู่วันที3่3ละเพื่อนๆก็กดกลับมา3 5เหมือนเดิมเพื่อให้มีแบบแพ็กเกจเยอะขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าดอกจัน935าดอกจันสี่เหลซีเยมโทรออกเนี่ยมันจะให้แพ็กเกจอะไรเรามานะครับนี่นะครับก็จะเป็นโปรของดอกจัน935ดอกจันสี่เหลซีเยมแล้วก็โทรออกแล้วนี่นะครับกดโทรออกเสร็จปับ๊บมันก็จะขึ้นข้อความมาคล้ายๆกันครับคุณได้ทำการเปลี่ยนโปรโมชั่นนั่นนี่นะครับแล้วมันก็จะให้แพ็กเกจเน็ตเรามาทั้งหมด1 0กิกนะครับ สิบกิกเนาะถามว่าสิบกิกมันเยอะไหมมันก็เยอะครับแต่แพ็คโปรหลักอะไอโปรสามห้ามันเยอะกว่าครับมันให้ทั้งแบบเออติ๊กตอกไม่อัน้นโซเชียลมีเดียสิบสี่แอปเล่นเกมไม่อัน้นอะไรเงี้ยคือผมคิดว่าไอสามห้ามันโอเคกว่านะครับผมเลยใช้สามเจ็ดนี้เป็นโปรเปลี่ยนเนาะนี่นะครับโอเคหลังจากที่เราเปลี่ยนเป็นสามเจ็ดเสร็จปั๊บนะครับเปลี่ยนเป็นสามเจ็ดเสร็จปั๊บนะครับเพื่อนเพื่อน,เพ,อนเพื่อนก็สามารถกดกลับมาสามห้าได้ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนเลยนะผม โอเคเนาะพอเข้าสู่วันที่3เสร็จปั้มนะครับก็สามารถกดกลับมา3 5หเลยก็ได้นะครับดอกจันก้าสามดอกจันสามารถา 3, 5, สี่เหลี่ยมโทรออกครับก็ประมาณนี้ละกันน้อพอเข้าสู่วันที่4อ่าเพื่อนๆ่นนก็รอ5ทุโทมห้าสิบแล้วก็กด37เหมือนเดิมครับเข้าสู่วันที่5หลังเที่งคืนเป็นต้นไปก็กดเลยครับเวลาไหนก็ได้เนาะพอเข้าสู่วันที่6เหมือนกันครับ5ทุโทมห้าสิบนะครับผมก็กดไปเรื่อยๆคือทําอย่างนี้วนไปวนมาเรื่อยๆครับ แล้วถ้าถามว่าเอ้าวแล้วก่อน5ทุ่ม50เนี่ยเราสามารถกดสมัครได้ไหมจริงๆมันสามารถสมัครได้ครับอ่าเอาเป็นว่าสามารถกดไว้ก่อนนอนก็ได้นะครับสมมติว่าเพื่อนๆขี้เกียจรอแบบ5ทุ่ม50แล้วแต่ว่าเฮ้ยจะนอนแล้วว่าอะไรเงี้ยก็กดดอกจัน935ดอกจัน374เลี่ยมแล้วก็โทรออกไว้เลยครับในวันที่2เนาะ ก่อนนอนนะครับก็กดไวเลยครับพอพรุ่งนี้เช้าตื่นมาก็ค่อยกดกับเปลี่ยนมา35นะผมเพื่อให้เรามีเน็ตเล่นได้เรื่อยๆอะไรนี้ก็แล้วกันนะผมโอเคก็คือแค่วนแบบนี้ง่ายๆเรื่อยๆนะผมในทุกๆวันนะครับเพื่อนๆก็สามารถเล่นเน็ตฟรีใช้ได้ไปเรื่อยๆแล้วนะครับไม่ผิดกฎอะไรเลยนะเพราะว่าทางเครือข่ายเนี่ยเขาก็ให้เรามาอยู่แล้วนะผมคือไม่น่าจะมีปัญคือไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนครับในส่วนนี้นะผมคิดว่านะผมโอเคแล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับว่าเน็ตของเราหมดนะครับมันก็จะเหมือนเดิมนะครับเหมือนเราใช้เน็ตทั่วไปนะออเอตืน โอเคครับผมก็แค่ทำวนลูปแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเล่นเอ็ฟรีได้เรื่อยๆไม่อั้นแล้วนะครับตลอดชีพกันไปเลยนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้ละกันนะครับครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปของผมนะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนเนะชื่นชอบนะครับแล้วก็รู้สึกว่าคลิปเนี่ยเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอก่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีครับผมแล